ปึ๊บ โอเค หายละ เมื่อกี้มันดินสว่างเลยอะ โอเค แบบนี้ก็คงจะพอ smoothing อยู่นะฮะ โอเค smoothing สกัดเป็น smoothing เก็บ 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 กูเห็นนกบินบนบ้านเนี่ย บินอยู่ได้นะฮะ แม่งไม่เบื่อบ้างเหรอ <laughs> โอเค เรามาดู อ้าว ขุดไปเถอะ เรามาทำชั้นใต้ดินกันดีกว่านะครับ อ๋อฮะ อ้าว หลุดมาทางประตูเลยอะ แป๊บ กูทำพื้นแป๊บ แล้วก็ติดประตู ประตูอยู่ไหน ประตูจ๋า อย่าหนีข้าไป ประตูเจ้าจงออกมา เยี่ยมไปเลย เควิน ไหน ฉันเผลอตี หลุดมาทั้งแผงเลย แล้วอะไรหลุดมาอีกน่ะ เหมือนจะมีอะไรหลุดมามากกว่านี้ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไร วางไม่ได้ เอ้า มันอะไรกันเนี่ย อ๋อ ไม้กับไอ้นี่ เอ็ง อ้าว กำ งั้นกูต้อง เดี๋ยวนะ เหี้ย งั้นก็ต้องตีของใหม่หมดเลยนะฮะ เพราะว่ามันเอานี่วางมาแล้ว nice ตึ๊ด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  ใช้ได้เนี่ยนะ โอเค ถ้ากูตีพื้นนี่เควินมันคงจะหนีออกนอกบ้านนะครับ โอเค ก็ พอได้นะฮะ ของอะไรอาจจะหลุดมาก็ช่างแม่งมันนะฮะ ขุดก่อนเควินใจเย็นๆนะเควิน โอเค เรามาขยายบ้านกันเตอะ ปรับปรุงบ้านครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวขุดแล้วมันกล่องต้องรั่วแน่เลยวะ เราย้ายกล่องมาข้างล่างนะครับ โอเคต่อได้อีกบล็อกหนึ่ง ขยายบ้านกันนะครับ โอเค แล้วกูก็ได้รู้ว่ากูวางบล็อกพื้นเฟล นะฮะ ขึ้นมาในบ้านกูอีก ตายตายไปซะมึงอะ เอ้าตีไม่ได้ เฮ้ย เอ้า เอ้า เดี๋ยวกูต้องเคลียร์ของก่อนวะ ใช่ต้องเคลียร์ของก่อน เอาประตูบ้านไปติดก่อน แปะ เก็บกล่องมาโอเค กล่องเนี่ย วางนี่ดีกว่า นะครับ โอเค เราก็ย้ายของ ไปหมดเลยเว้ยเฮีย ช่างแม่งเหอะนะครับอยากได้อะไรเดี๋ยวค่อยมาหยิบเอาแล้วกัน เออหัวติดเฮ้ยหัวติดเฮ้ยหัวติดเฮ้ย ทำไมกู skill การกระโดดกูมันกากงี้วะได้ละนะครับ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมันปนกันเดี๋ยวเก็บแป๊บ กล่องทอง อือฮึ โอเคทุกอย่างโอเค อืม โอเค อ่าฮะ ไม่เห็นต้องกังวล กล่องนี่มีตั้ง4อันนี่หว่า วางงี้แม่งเลย นะครับ เป็น4กล่องไอ้เหี้ยกล่องนี้มัน กล่องแรไม่ได้ไม่ได้ อ่ะอีกกล่องอ่ะเป็นห้องเก็บของอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว กล่องในสุดเก็บของพวกนี้นะฮะโอเคสิ่งที่เราต้องใช้มีนี่ นี่ ก็คงจะไม่มีอะไรละ เฮ้ย เอาวินมึงเอาตัวอะไรมาเนี่ย กูกำลังดูของเพลินๆเลย เปิดประตูไม่ปิดนะมึงอะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่ โอเค มา เพลินเลยนะเควินเนาะชั้นล่าง เอาปิดงี้แล้วกูขึ้นไง แป๊บ ต้องมาจัดเรียงกันใหม่กล่องคราฟอยู่ไหน โต๊ะคราฟ อือฮึ โอเค แค่นี้มันก็เนียนแล้ว ข้างล่างนี่ก็แปะ ไฟซะหน่อย โอเค ปิดประตูหน่อยเพื่อน มันจะเปิดไว้ทำไมแล้ว <laughs> ต้องมาเรียงของกันใหม่นะฮะ เก้าอี้อยู่ไหน เก้าอี้อยู่ข้างล่างอีก เก้าอี้ เควิน เอาเก้าอี้ให้กูดิ กล่องไหนวะ กล่อง2 กล่อง1 อ๋อนี่ไง กล่องสองนี่เอาหลุมศพไปเก็บเพิ่มนะครับ โอเคลงไปหมดเลย สิ่งที่ใช้ เราก็คัดแต่สิ่งที่เราจะเอาไป วางนะฮะ ก็หยิบมา โอเคน่าจะไม่มีแล้วละนะครับโอเค ไปสร้าง โต๊ะให้เควินก่อน กลางบ้านเลยนะ นี่อ้าวกำดิจิตอลอีกแล้วกูอันนั้นดิจิตอลเลยกู <laughs> เอ้า ไม่เป็นงี้วะโอ เค กูว่าที่เดิมก็ดีนะ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยน เปิดประตูเข้ามาเลยแล้วกัน โอเค ส่วนที่เหลือ โต๊ะคราฟไปไหน กลางบ้าน โอเคมีเตาผิง น่าจะมาฝั่งนี้ โอเค เอา โอเคปรับปรุงบ้านได้อีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บ กูต้องโละนี่ออกก่อน เควิน อย่าขวางตีน ระวังขี้หดนะมึง เอาวางไม่ได้ เคลียร์ตรงนี้ให้เป็นไม้ก่อนนะฮะ โอเค อ่ะ ขุดไป โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ยพระเจ้า แม่งเยอะนะครับแล้วกว่าจะขุดได้แต่ละทีของกูก็กาก เออขุดได้ละนะครับ เนี่ย มันเป็นการเกลี่ยครับเล่นเกมนี้กูรู้สึกปวดแขนแปลกๆมากนะฮะคือต้องกดคลิกค้างนะครับผมคลิกค้างไปแล้วก็ นะฮะคลิกค้างแล้วก็ต้องกดเดินไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องคลิกค้างโอ้ยกูขอพักมือแป๊บโอเคต่อ นะครับ แม่คนที่ทางคนไอ้น้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านก็โอ้สบายเลยนะฮะนั่งดูเฉยๆผมแม่งเล่นแม่งปวดแขนนะฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนอะ โอเค มันต้องล้อข้างบนก่อนด้วยนะ ไม่งั้นมันล้อกลางๆมันล้อกลางเงี้ย อ้าวได้เหรอ <laughs> กูนึกว่าไม่ได้ โอเคตอนนี้ก็ค่ำแล้วไอ้เหี้ยมึงช่วยกูทำงานเลยดิเควิน มันชื่อโครไม่ใช่เหรอวะกูไปอ่าน เควิน <laughs> sorry เพื่อนเราเพิ่งรู้จักกันนะครับ โคหรืออ่านว่าโคเล่นะครับ <laughs> โคเล่ กูเรียกว่าโคเล่ดีกว่าชื่อน่ารักกว่าเยอะเลย โคเล่นะครับ โอเคโคเล่เราต้องไปหาเดเควินกับเรานะ เข้าใจไหมโคเล่ ไม่เข้าใจเลยทำหน้าเป็นบอทอยู่ได้เฮีย <laughs> โอเค เกมนี้ก็เพลิดเพลินพอๆกับ minecraft นะคือสร้างนั่นสร้างนี่อยากสร้างนั่นสร้างนี่ก็สร้างสร้างนั่นก็จะสร้างนะฮะ ก็เพลิดเพลินพอๆกันนะฮะ โอเคเราเคลียร์พื้นตรงนี้ โอเค เฮ้ย move หลีกทางไปน้อง โอเค โอ้โหขนาดในกล่องกูยังมาต้องมานั่งโละ โอเคไม่มีอะไรแล้วมั้ง แปะไฟหน่อย จากนั้นเราก็ทำการปูครับผม แม่งใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการตีพื้นหลังนี่ออกเอ้ยแต่อย่างนี้ก็โล่งดีนะเว้ย แต่ปูไปเถอะนะครับ อ้าว อ้าว โอเค เอ้ยท่าวางน่ารักมาก อ้าวหมดเลย เอาหมดแล้วเลย เดี๋ยวแป๊บต้องคราฟแป๊บนะฮะ เอาเหี้ยมันก็มีคน ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนว่าคราฟอะไรได้บ้าง โอเค ใช้ไม้เปลืองมากนะฮะในการปูฝาในครั้งนี้นะฮะ โอเค วู้กว่ากูจะได้ชั้น2ไว้วางกล่อง โอ้ยเหี้ยในสุดกูก็ได้ชั้น2นะครับ โอ้ย โอเค เนี่ยแม่งมีซอมบี้มาดราม่าหน้าบ้านฆ่าแม่งเลยนะครับ โอเค เราจะเปลี่ยนกำแพงนิดหน่อย ตอนนี้มันเป็นหญ้า แล้วผมก็ได้ยินเสียงดาวด้วยนะครับ เอ้าทุบพื้นไม่ได้สิเนี่ย โอ้ย กล่องวางตรงนั้นนี่ลืม เฟลเลย วางไว้ นี่ก็แปะ แปะ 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 เอา แปะสิ เออ เอาสูงอีก เอามึงเสือกอีก เอา <laughs> เอา โอเค ไม่เฮียผีมึงอะไรนักหนาเนี่ยฮะ กูขอทำบ้านก่อนได้ไหม มึงอย่าพึ่ง มาหน้าบ้านกูทำไม เออ ก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่รู้ เอ้ย หลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่เนมช่างแม่งเหอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ครับพี่ มันไส้นะ เห็นแล้วกูมันบ้าพลัง กูมีกรงเล็บมันทรงพลังเฮียไม่มีใครทำอะไรกูได้นะครับ ได้ยินเสียงดาวตก อยู่แถวนี้ป่ะ มันก็ไม่น่าจะไกลนะ อาจจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ ขวามือแน่นอน โอเค ฝั่งขวามือ เปิบ เปิบ ไหนวะ อยู่ข้างล่างนี่แน่เลย ตกข้างล่างนี่ประจำนะฮะ เอาไม่มีอีก เออช่างแม่งเหอะนะครับ <laughs> ไปทำบ้านดีกว่าไอ้เหี้ย ต่อเติมชั้น2ของเราต่อนะฮะ ปุ๊บ ขุดต่อ โอ้ย โชเล่ <laughs> กูเรียกโชเล่อะไรเหี้ย โชเล่มึงช่วยทำงานหน่อยสิโชเล่ เอาอีก ลองขุดไป เอาของนี้ขุดไม่ได้มีของอะ โอ้โห เต็มเลย ของนี้อีกมีของ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยววางพื้นแบบเอาไม้อยู่ไหนวะ อ้าวเฮ้ยมาไง แม่งเอ้ยซอมบี้วิวัฒนาการเปิดประตู เอากำวางว่าวแล้ว โอ้ยการทำชั้นสองบ้านนี่มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยขึ้นมา อย่าลงไปนะมึงโอเค ในที่สุดเราก็ได้ ชั้นหนึ่ง เราต้องมานั่งวางกล่องใหม่ เอ้ยโชเล่มึงหลบไปกูจะวางของ เฮียกูจะคุยกันรู้เรื่อง เฮีย drop อ๋อ เอาแล้วแม่งก็เอาไปหมดเลยของแดกกูกล่องคราฟกู ไม้กู ไม้พื้นอยู่ไหนอ๋อนี่ไง อ่ะ เอาเดี๋ยว มันยังเอานี่กูไปด้วย กล่องที่สองอ้าวกำไปโดนกระต่าย sorry แบทแมน มามึงขึ้นมา เอาตีไม่ได้ของขึ้นมาไม่หมด เว้ย ว่าเว้ย ของเต็มก็เงี้ยนะฮะ โอเค Let's rock and roll. Let's come here. ตอนนี้ โอเคไม้ <sighs> ต้องมานั่งแยกของอีกไอ้สัตว์นี่กล่องอะไร ปนแม่งกันไปเถอะปะ ปนกันไปเถอะไอ้เหี้ย อ้าวแดกเห็ดซะงั้น ในที่สุดเราก็จะได้ฝาบ้านโอ้โหกว่ากูจะได้ฝาบ้านนี่ เอาเห็ดมาไงเนี่ยกูเอาไม้ไม่ใช่เหรอ เอา โอเคโอ้โหตบมือเฮียได้แล้ว กล่อง เอากล่องขึ้นมา เสร็จ แม่ไม่น่ายุ่งยากเลย เอานี่กูไปก็ เห็ดมันนี่เผื่อได้แดก โอเคแล้วก็ต้องมานั่งคัด ของนะฮะ อ่าฮะ แล้วตอนนี้กล่องไหนเป็นกล่องไหนผมก็ไม่รู้นะ คือวางมั่วหมด โอเค กล่องนี้ก็ใส่ อันนี้ลงไป โอเค เสร็จแล้ว ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำนานพอสมควรนะเฮียพอกูก็เล่นไม่เป็นไอสัตว์นะครับ แล้วตัวอะไรตามหลังมานะครับ เอ้ย จะปิดประตูบ้านนี่เพื่อน โอเค กล่องนี้เก็บแร่ ไอเนี่ย นี่เนี่ยนะครับ นี่เพิ่มหัวใจ ไอสัตว์กูเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่คลิกซ้ายแล้วเพิ่มหัวใจ ไอสัตว์ตัวนี้บินเข้าบ้านแล้วเนี่ย บินจะไปไหนฮะ จะไปไหนไอสัตว์ ลงมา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  เออ โอเค เสร็จ ชั้น2เสร็จ โอ้ย โคตรเหนื่อยนะครับ แม่ง มีของเยอะแยะเลย อันนี้อะไร แต่นี่คลิกไม่ได้ ต้องหาของมากินให้ได้ เอานี่กูมี2อันแล้วเหรอเนี่ย เอาไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ ก็เข้าใจ มีหมุด มียา มีกระจก มีระเบิด โอเค ครบ โอเคนะ ครัช เราเสร็จแล้ว ครัช ไอ้เหี้ย แล้วเราก็ ครัช นะครับ โอเค โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย แค่บ้านชั้น2เนี่ย กูทำตั้งนานแม่งสร้างไม่เป็น ปวดหัวนะครับ เพิ่งเล่นเป็น <laughs> โอเคครับ
To a city shining bright.